สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เรามาเที่ยวชมสวนของคุณยาย สบายดีพี่น้องกันแล้วคนเก่งแล้ว
ไปดี
อืมผู้สาวน้าวน้อยอยากอายเด้เนี่ย อ๋อต้นมันเป็นแบบนี้ทำไมไม่ตัดให้มันหน่อยลง มันจะได้เก็บง่ายๆฮะ
เขาเขาไม่ตัด
มีดห้านมันโหลดแล้ว หรือว่ามันมันสูงเอาไว้ไม่หมิ่นเอา
เออเขาจะเอาใบชมๆเลย
อ๋อ
เขาจะมันตายได้ตัดแหละ
มันไม่ตายแล้วมันแตกเด้
อืม
มันเก็บง่ายๆสงสารมันพอดีอย่าไปเก็บเลย เอาไว้ให้มันโป่งพอสิมาเอาผักขาพี่น้อง มันหน่อยแห้งหรือโตนมันเนี่ย
พอได้อยู่แล้วทำเจอไข่
อยากจะไปทอดไข่
อืม
อยู่อุบลก็มี
อืม
ยายก็บอกอยู่ ผัดมาล่าผัดอยากก็ล่ะ <laughs> มองมันยาก โอ้ยยอดบ่ใหญ่
เออ
พอดีพอดีไม่ต้องเอา ไม่ต้องเอาลูกไม่ต้องเอา ยอดมันไม่ใหญ่
อะไร
ยายไม่เอาหรอกยายเปลี่ยนใจ
อะไรเป็นใจอะไร
นี่ได้ปะค่ะ
ต้นมันน้อย ใบมันน้อย
นี่นี่ปะค่ะ
ยอดมันไม่ใหญ่สงสารมัน
อ้าวล่ะ
ฮะ
เกิด
ได้อยู่แล้วทำเชิญ
เกิดยังไง
ทำทอดไข่
เออ
นั่นเองน่ะ
มันมีต้นเดียวนี่เหรอคุณยาย
นั่น
นี่ได้นั่น
ฮะ
พอก็ก็
นั่นละค่ะนั่น
เราพอดี ก็เนี่ยทำไมค่ะ ผมถึง
แม่
ไปเยอะ
แม่จะไปเพื่ออะไร
ไม่รู้ค่ะคุณป้าป้าจ๋า
ไปถึงแล้วล่ะวะ
นี่ค่ะพี่น้องคุณยาย
แม่นเอาแล้ว
อ้าวปุ่มยกยก
นี่พอดีนะทางนั้น อืม ใจจุดก่อน
นั่นแน่นี่นี่นี่เพื่อนว่า
อันนี้เป็นหอมเปรย์เด้อพี่น้องนี่นะใบมันน้อยแหมมันมันยอดมันบ่อัวบ่ใหญ่
ไปบ่เป็นเลยข่อย <laughs> ยาย ยายเอามาคุ้มเก็บอยู่ แต่โตนมัน <coughs> มันเล็ก พี่น้อง เก็บผักขาชะอมนะคะ พี่น้องน้องก้อยกับพอดอกผักบัวพี่น้องคุณนะ ในอาหารแรงแล้ว คุณนะคนสวย สาวฟ้าไหม
มันจะกินเปลือยแล้วไปกินตัวห้าวมันเกอไหน เอาเปลือยตัวห้าว
ใช่แล้วพอดีข่อยไป
ตัวว่า จะแกะให้มันบ่อันนี้ บ่ อันน้อยไหนมา
<laughs>
บ่ จะกินไหนมา จะไปแกะที่มันเหรอ โอ้เจ้าก็ทำเออ เออนั่งแกะไอ้เพิ่มแม่ไม่ได้ไหน
มันเป็นดิ
เราจะกินที่นี่แล้วจะหนึ่งทอง
เขาได้ติด
พี่น้องน้องก้อยพอน้องก้อยสิไปพัดนี่นะ
ใครไม่อยากกินไหนมาโทร
มีหมูเนี่ยนะอืม เอาไปผัดนี่นะ สวยมากเลยดูตุมูติมี อ่ะมา ขอบคุณค่ะ ต้องเอาลงต่ำๆกว่านั้นอีกนะนิดนึงนี่เห็นไหมนี่ ไปละพอละ นี่คุณยายเขาปลูกแบบนี้ นี่นี่นี่ นี่ต้นหอมนะนี่ ดอกหอมอะพี่น้องเราไปผัดใส่ หมูก็ได้ เห็นไหมสวย โอเคจ้าพี่น้อง ไป สวัสดีครับ อืม ตากล้อง เราจะพาเดินไปดู นู่นบ้านเป้เนาะ ตอนนี้น้องด้อนอยู่ น้องด้อนทำความสะอาดบ้าน คุณยายขอบคุณค่ะ <laughs> ยายออกไหม ถ้าไอก็ไม่ต้องออกอยู่ในนั้นแหละกับยาย สวัสดีค่ะพี่น้องชมกับบรรยากาศยามแลงใส่ดอกหอมครับอันนี้
คุณแม่ละครับรถ พาลูกพาหลาน น้องดอนกับพาดี ไปละ เดี๋ยวนี้ขาเพิ่นแข็งรถได้เดี๋ยวนี้นะสาวดอนนี่ ตะกี้เพิ่นขี่บ่ได้เด้ ตอนนี้ทางเข้าบ้านมันมันรถก็เข้าบ่ได้มันแคบ โจมทางแคบ มันก็เลยมีปัญหาทางเข้าทางออก มันอันนั้น สิเข้าสิออกมันยาก พอดีจะได้ติดทางอันน่ะ หน่อยก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่าอีกบ่อนใหม่ก็ติดทางคือกันพี่น้อง อืมบรรยากาศ ได้ดอกหอม ดอกหอมเอาไปผัดก็ได้ อันนี้หมู่บ้านนี่มันอยู่เป็นเป็นบ้านใหม่เนาะค่ะ มันจะเป็นหมู่บ้านแบบว่า ห่างๆกันแน่ อ๋อเพิ่นก็ขับรถแบบว่าเกือบแสลกใส่กัน หมู่บ้านห่างๆกันแน่ แล้วบ้านนี้หมู่บ้านซึ่งอยู่ในนาคาเนาะในในหมู่บ้านของเปน่ะ ติดหลังคาติดกันเลยพี่น้อง อืม อันนี้เป็นห้างที่ว่าขายก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้วก็มีขายอันนั้น ขายอะไรข้าวเปียกข้าวเปียกนะคะพี่น้อง มันก็เป็นแบน้อย ยามแลง อืม บรรยากาศเฮือนหลังห่างกันพี่น้องว่าแม่นจ้ะ เพราะว่า ก็สิได้ห่างกันนี่เพราะว่ามันอยู่นอกออกไปนอกทงแน่เนาะค่ะแต่ว่าคันอยู่ในบ้านมันก็ติดกัน แต่น้องก้อยว่าแบบนี้ละดี อืม น้องก้อยว่าแบบนี้ละดีพี่น้องเพราะว่า มันหายใจโล่งเพราะว่าเฮาเฮา ใจจริงน้องก้อยก็มักอยู่ทงไร่ทงนาอยู่แล้ว โอเคเด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮง พี่น้องผู้ติดตามก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง อ้าว มันแม่นหยังล่ะนี่ น่ะ มันเป็นหยังพี่น้อง มันแข็งหยังนี่ มันกินหยังผิดบ่ฮึ นะ มันไอเด้พี่น้อง มันไอแอมแอมแอม มันบ่เห็นมีน้ำมีในให้มันกิน แล้วโตนมันก็เป็นตาฮักอยู่เดะล่ะ แบ้ อืม พี่น้อง ยามแลงเปิดฮอด เปิดฮอดสามสี่ทุ่ม สามทุ่ม นี่ฟังเพิ่นเอาท่อมาใส่ ตอนนี้ไม่มีปัญหา มันจะมีปัญหาช่วงหน้าฝน อืม หน้าฝนนี่ ปัญหามันสิมีมากคือน้ำมันสิไหลนะพี่น้อง ก็เลยต้องเอาท่อมาใส่ คูนขึ้นสูงก็ถือว่าสูงเติบอยู่เดะ แต่ว่าบ่ทันพอดอก ต้องอั่นลาดพื้นพู้นล่ะ ลาดพื้นให้น้ำไหลตก ช่วงหน้า หน้าแล้งนี่ก็พอเป็นตาเบิ่งอยู่ แต่ว่าหน้าหนาวนี่ก็สิจื้นแหน่ ก่อนหน้าหนาวนี่เพิ่นก็สิได้ลาดพื้นก่อนอยู่ดอก โอเคจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย การ์ตูน